ร่างกายเราก็ทรุดโทรมไม่ไหวจริงๆอะค่ะบอกตามตรงว่าร่างกายเราไม่ไหวจริงๆ เป็นมะเร็งเต้านมไปให้คีโมแล้วทีนี้ร่างกายเรามันสู้กับฤทธิ์ของยาคีโม มันไม่ไหวร่างกายเราก็ทรุดโทรมแล้วก็ ไม่ไหวจริงๆอะค่ะบอกตามตรงว่าร่างกายเราไม่ไหวจริงๆได้ทานพลูคาวนะคะอาการดีขึ้นแล้วก็สดใสขึ้นร่างกายกระฉับกระเฉงที่แรกก็ ยังไม่เชื่อเขานะคะก็เลยสั่งมากล่องหนึ่งก่อนนะคะสั่งมากล่องหนึ่งก่อนมาทานดูทีนี้ร่างกายเรากระฉับกระเฉง ดีขึ้นไม่เมื่อยทานข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจแล้วทีเนี้ยพอทานหมดไปกล่องนึงนะคะก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกค่ะสั่งมาเพิ่มใหม่ทีนี้สั่งมา10กล่องเลยค่ะเปิดใจมาทานพลูคาวดูนะคะชีวิตเราก็จะได้กระฉับกระเฉงจะได้แข็งแรง อาการดีขึ้นเราจะได้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ทำให้ฉันแข็งแรงแล้วก็ภูมิใจ มีกำลังใจสู้ต่อไปเพื่อลูกหลานของเราขอบคุณมากค่ะขอบคุณจากใจจริงค่ะและฉันก็จะทานต่อไป